เฮ้ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เรานั้น จะทำอาหารก่อนใช่ จำได้ว่ามันมีกระเป๋าอาหารอยู่เยอะแยะนี่ถ้ามันเดินโง่ๆแล้วก็ไปอัญเชิญได้เลยก็ดีนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็เศร้าแต่นี้บอลเกลี้ยงเลยฮะ อืมตัวไหนบินไววันนี้ เราภารกิจเราคือตอนเนี้ย เราไป หาบอลก่อนดีกว่า ใช่เพราะเราต้องการเอาอาร์เซอุสอะเอ๊ะคุ้นๆ อ๋อไอ้ตรงนี้ที่เราหาบอลไม่เจอซึ่งมันอยู่ข้างบนใช่ไหม อยู่ไหนอะ มันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ข้างในคำถาม อยู่ข้างล่าง คำถาม อยู่ไหนนาะ อืม ข้างในแน่เลย เคยเจออยู่อันข้างในเราขุดไปแล้วอันเนี้ยซึ่งหาไม่เจอขี้เกียจขุดไปวนลูปยาวๆ ทำอะไรไม่ได้นอกจาก อยู่ที่นี่รอนิคอสมาเกิดแล้วก็เก็บแผ่นอาซิอุส โอ้โหโห ตกมากลางหมู่ โปเกมอนอย่างนี้ ใจเย็นๆนะ เอ๊ะอันนี้คืออะไร อืมบักแสงมั้ง คงไม่ได้ของอะไรเลยหรอกโอ้ย ฉันเกลียดโลกนี้ พระเจ้า หนีไม่ได้อีกแล้ว
Machamp.
เป็ดแคนนอนตายอีกตัวไป ใช่ไหม มีแต่ตัวสายฟ้าที่เนี่ย เอาแฟลชแคนนอนไปก่อน ตัวไหนเอาตัวนี้เรียงตัวไป หนีไม่ได้อ่ะเอางี้ดีกว่า
Machamp.
เอาอาซิวุธให้ได้แล้วไปหามิวทู เพื่อจะหาแผ่นครบก็เจอเพื่อจะหาแผ่นอาซิวุธได้ ก็เจอในคอสมาไปแล้วล่ะ จากที่เดานะ สุดท้ายก็มีแต่ก็รับจบจริงเอ๊ slow motion มากเลย เราไปฮิวก่อนดีกว่า ก็เสียดายมากเลยอะเรคอซ่า จากล่างไม่ได้ <laughs> มันต้องมีวิธีอะที่แน่นอนว่ามันปุ่มเนี้ยที่เราเนี่ยมันจะมีเมกาใช่ไหมล่ะแปลงร่างเป็นเมกาตอนเรียกออกมา แน่นอนอะ แล้วมันหายไปไหน <laughs> มันหายไปไหนคำถาม มันหายไปไหนอ่า จะว่าไปเราไม่มีหินพวกนั้นเลยดีกว่า เราไม่มี waystone แล้วอะ waystone เกลี้ยงเลย เศร้าแป๊บ จึ๊บ บอลบอลบอลขอ สิ่งที่เรียกว่า แผ่นให้ครบทุกท่าที บอลส่วนใหญ่มัน มันสิงอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย จริง ส่วนใหญ่อะ เออส่วนน้อยแล้วกัน พูดผิดส่วนน้อย ส่วนน้อยมันอยู่ข้างใน ไอ้นี่ทั้งหมดเลย เฮ้ย ไม่เคยได้ไม่เคยได้ ไม่เคยได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เหลือแค่อันเดียวแล้วอาซิอุสรออยู่มีบอล Master Ball อยู่อีกสองลูกเนครอสมาตัวหนึ่งอาซิอุสตัวหนึ่ง อาซิอุสไม่ยอมพลาดจริงๆมิวทูไม่อยากพลาดเหมือนกันตอนโคลนนิ่งมาถ้าจับพลาดก็ ก็นั่งซึมเหมือนกันนะ แต่เรามี นี่โชว์ของ ช่วงโชว์ของ เรามี diamond แล้วอ่าที่จริง diamond อะ หายได้จากโลกนี้แหละ ง่ายมากๆเลยแค่ขุดข้างบนเนี่ยเนี่ย เออว่ะจะว่าไปเราขุดข้างบนนี้สักหน่อยไหมไม่เอาอะติดสายฟ้า เดี๋ยวบอสก็เกิดแล้วด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันเราเอาอาซิอุสก่อนขอแค่อันเดียวอะ อาซิอุส จบจบไป เฮ้ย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  ตัวอะไรอ่ะ เหมือนอัลต้าบีทป่ะ รู้แค่ว่ามันแลใช่ไหมเพราะไม่เคยเห็นเลย แลแปลว่า ฆ่าทิ้ง ฉันยังไม่ต้องการแกตอนเนี้ยสกายเพจสกายเพจ ได้ยังอ่ะสกาย ไปเลย ไปหาอาซีอุดดีกว่า ไปหาอาซีอุดดีกว่า ถ้าสมมุติว่า ไม่เป็นอย่างที่แชทพูดก็คือต้องผ่านการต่อสู้ซึ่ง ยากมากต้องสู้ถ้าถ้าถ้าสู้ก่อนยากมากบอกเลยว่ายากมากแต่ถ้าไม่สู้แล้วได้จริงๆก็ดีมาก เหมือนกันเพราะไม่อยากสู้ เอ บี ซี ตัวนั้นมัน โหดเกิน ต้องเอาต้องปั้นเทพมาสู้อ่ะต้องเอาตัวเอาเรโคซ่ามาสู้ไปจบ speed สูงสุดละถ้าปั้นอ่ะ ปั้นจริงอ่ะ เอาเรโคซ่าเก็บหมด เอา speed วัดวัด damage one hit ไปเลย อ่า แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นจริง ก็ดีไปเราจะได้แบบ ไปเลยแบบเดินหน้าไปเลยอ่ะ จบๆเลยมา สิบหกอันใช่ไหม อัญเชิญ อาเซอุสขอให้ข้ามผ่านโดยไม่ต้องสู้ เดินไปแบบใส่แบบ มาลองแมลงได้เลยถ้าสู้ก็ซึม ไปนั่งปั๊มเวลเรควาซ่าเลย จับเนคอสมาก่อนค่อยปั๊มเวลเรควาซ่า ทำไงต่อขี้ขวาได้ปะ หรือต้อง โอ้โห จริงจริงไม่ต้องไม่ต้องสู้ Y Y Y อ่ะ ยังไงก็ต้องมาล้างแค้นจริงไอตัวนี้มาล้างแค้นแน่ไม่ต้องห่วงเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันขึ้นสิบเจ็ดแผ่น จริงปะเนี่ย ขึ้นสิบเจ็ดแผ่น จริงเหรอ อย่านะ สิบแปดด้วยทำไป เพราะว่ามันเป็นสิบแปดแล้วเหลือ ใส่ซ้ำได้ไหมอ่ะ ขาดอะไรอ่ะ ขาดอะไรอ่ะ ก็หนึ่งนะ แต่ว่าใส่ซ้ำได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอก โอ้โห ขาดสีอะไร สองอันเนี้ยลองนี้กับลองนี้ โอ้ my god แสดงว่าสิบแปด ต้องหาอีก สองอัน god ถ้ามันหาได้ สุดท้ายก็อยู่โลกนั้นอยู่แล้วป่ะอืมแล้วก็หาเนคอนมาอยู่แล้วอะไปหาต่อ <laughs> อย่างน้อยก็ไม่ได้สู้แล้วอะที่รู้อะ แค่นั้นแหละไม่ได้สู้ก็ดีแล้วอะ อีกสองอัน <laughs> และปัญหาคือความยากตอนนี้รู้อะไรหรือไม่ ก็คือ เราไม่รู้แล้ว ว่าอีกสองอันที่ว่านั้นน่ะ มันคืออันไหนเพราะเรา ใส่ไปแล้ว เราใส่ไปแล้ว เก็ตใช่ปะว่าเราใส่ไปแล้ว ไม่รู้ว่ามัน สิบแปดอันใช่ไหมสิบแปดอันนั่นก็คือ สองแถวอ่ะ สองอันสองแถวสิบแปดอันสองแถวใช่ อ่ะ โอ้ my god โอ้ my god มันคืออันไหนสองอันที่ว่าเอาไปว่าชื่อไหนไม่คุ้นก็นั่นแหละ ก็ว่ากัน แต่ก็ออกขึ้นมาเองแหละ ลุยต่ออืมแต่อย่างน้อยเรโคซ่าก็ใกล้ความจริงแล้วง่ายๆลองเอาซีมูฟกดไปกดดู เออว่ะ ลองดูก็ได้ มันเหมือนเป็นสายมูแล้ว <laughs> เหมือนตามหลักแล้วคือไม่ได้แต่ก็ ลองดูก็ได้ <laughs> เพื่อมันได้จริงเออใครจะไปรู้ มันเพื่อมันจะได้อะ ถ้าได้ก็ดีไง แต่ไม่ได้ก็ไม่ได้ซื้อมาอะไรหรอกเพราะว่าจำไว้ว่าได้จำได้ว่าได้เหมือนกันเหรออ๋อไม่รู้ลองดู กลับโลกเดิมไม่ได้ <laughs> กลับโลกเดิมไม่ได้นะ ขอปาเวลไปหนึ่งนะย่อไปเราไม่ได้เอาซีมูฟมารวมด้วยดิ โอ้โห อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดจะเหลือแค่ช่องเดียวอืม จะเหลือแค่ช่องเดียวโอ้ยใกล้ความหวังนะถ้าแทนได้นี่กรีด แต่สีมูฟมันเยอะมากอะเยอะจนแบบให้มาทำไมอะ เหลือช่องเดียวเหลืออันเดียวเหมือนกันเหรอไม่เหมือนนี่หว่าอย่างน้อยก็ได้เพิ่มป่ะ เออถ้าใส่ได้เพิ่มก็ อันนี้เราเออ แซบ โอ้ อ๋อไม่สิ มันก็คือกระเป๋าเดียวกันแต่แค่เรากดเมื่อกี้เรากดตั้งไปมันก็เคยมันก็เลยแบบ สับมั่ว ไม่ได้หลงขาดอะไรอันเดียวอะอันเดียวเหมือนกันเลยอะเฮ้ยอันนั้นสองอันอันนี้อันเดียว ถ้ามันใช้ได้นะ อืมเอ่ม ไหนว่า ซีมูฟ อาจจะบอด ต้องมามาอะไรชี้และตาไม่ตาไม่ไหว ครบแหละ ทุกธาตุ ลองดูสิ แต่ก่อนอื่นใช่ต้องฟาร์มเวลก่อนดีกว่า ใช่ใช่ใช่ต้องฟาร์มเวลก่อนเรากลับโลกเดิมไม่ได้ หรือว่ากลับได้ ไม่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  กลับได้นี่หว่า Desert Start โอ้จะว่าไปที่นี่มันก็ดีนะ มีอะไรสำคัญไหมอ่ะ ไม่มีหรอกมั้ง teleport เฮ้ย desert เป็นหนึ่งนะดี เอาไหนก็ได้เขาเป็นโลกปกติอะ desert อ่ะ start teleport teleport ไม่ได้ปะ ที่โกงไม่ได้นี่หว่าโอ้ย สุดท้ายก็ต้องใช้ waystone ซึ่ง โอ้โห อ๋อ สี่พัน สี่พัน กี่นาทีเกิดสิบสามนาที สี่พันโอ้สี่พันก็ไม่ได้ไกลนี่หว่า แต่ถ้าจำไม่ผิดที่นี่มีเหล็กใช่ไหม เยี่ยม แวะไปหนึ่งนะ อันนั้นโบนเหรอ อู้ สุดท้ายแล้วก็ยังกลับบ้านไม่ได้ ตีมูฟครบแล้วด้วยเนี่ยจะลองไปลองดูซะหน่อย อืม เอาเหล็กไปหน่อยนะ <coughs> ไม่เอาเด็กแล้ว แล้วขุดนั่นได้ไหมอ่ะ ขุดหนึ่งทีเท่ากับเกือบตาย อืมไม่คุ้มอ่ะเราไปขุด diamond ตรงโน้นดีกว่า แล้ววันนี้ขุดได้ไหมอ่ะ ขุดได้ไหมอ่ะ โอ้โห โอ้โห ขุดบล็อกเดียวโดนไอ ไอเนี่ยไป โดนบัฟนี่ไปคือแบบ เกือบนาทีน่ะไม่คุ้มไปเถอะไปเลยไปเลยไปเลย อืมฮึมฮึมแสดงว่าขุดไม่ได้ดิ แต่ได้ นึกว่าจะโรยเหล็กซะแล้ว ก็ดีละที่เขากันไว้ไม่งั้นรวยเหล็กจริงมาโลกนี้นี่คือรวยเหล็กมากเลยอะ มาไบโอมนี่คือมีเหล็กแบบ อู้ฟู่อะหนึ่งพันแล้ว เนี่ยไบโอมนี้ดีมากเลยส่วนตัวไม่รู้ว่าไบโอมไบโอมอื่นเป็นไงอะที่นี่ชอบที่นี่มากเทพเกิดในอีก เจ็ดนาที ไม่เห็นเนคอสมามาสักพักแล้วอะ ตั้งแต่เกิดรัวๆประมาณสองสามตัว แต่ไม่เจอ หาจุดเกิดมันไม่เจอแล้วก็หายไปเลยแล้ว อืม ฟาร์มเวล ใช่ ฟาร์มเวลเหรอ ฟาร์มจากที่นี่เลยก็ได้ ตัวบิ๊กเบิ้มเลย เออฮิวก่อนดีกว่า ฟาร์มจากบิ๊กเบิ้มนี่เลย บอสดันนี่แหละพอจะ drop อะไรได้เออว่ะ ผมจะ drop อะไรดีๆจากโลกปกติมันต้อง drop อะไรดีๆอยู่แล้วป่ะ มันโหดกว่าโลกปกติมากอะ ไม่รู้กันลองดู นึกอะไรไม่ออกก็ ไม่รู้ว่าตัวอะไรตัวแบบศัตรูแพ้ธาตุอะไรก็นั่นแหละเอาเมตากอสไป จัดการมันนึกอะไรไม่ออกเมตากอส อืม เวลไม่ได้ เออฟาร์มจากโลกก็ได้ที่จริงอะถ้าเล่นเป็นตั้งแต่ต้นเกมน่ะถ้า อืมเนคอสมา เนคอสมา เดี๋ยวหาไม่เจอ จริง ร้อยบล็อกใช่ปะ ก็วนเวียนแถวนี้ใช่ปะ ไม่รู้อะลองวนเวียนอยู่แล้วกันเนี่ยเนี่ยใน map นี่ แกไม่รอดแน่เมตากอส เราไม่มีธาตุแมลงเลยจริงเราเอาตัวธาตุแมลงออกไปหมดแล้วมีนี่หว่า ทำไม เมตากอสรับจบ <laughs> นึกอะไรไม่ออกเมตากอสรับจบ เออในที่สุดก็จะได้เมตากอสแล้วก็ไม่ได้เมตากอสเนคอสมา แต่ว่าเราอย่าเพิ่งวางใจ เราเอาชัวร์ก่อนดีกว่า สวยเอ้ย ทีมเราโหดอยู่นะถึงจะมีคอยคิงก็เถอะ <laughs> ทีมเราโหดมากถึงจะมีคอยคิง แค่นั้นแหละที่เหลือโหดหมดเลย ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยโหดไอ้ตัวนักมวยนี่โหดอยู่มันจะคืนชีพไหมถ้าตามหลักแล้ว ก็คืนชีพนะไงโอเคโอเคโอเคไอ้พวกนั้นคืนชีพมาอยู่เยี่ยมเยี่ยมเราเอาเมตากอสมาถือว่าดีมากเพราะเมตากอสเราถึก ถึกมากๆด้วยมันตีสักสามฮิตเราตายอ่ะ แค่นั้นดีกว่า เราก็ฮิวยื้อได้ฮิวยื้อเมตากอสได้ ให้เพื่อนเราชุบมานี่โอเคลุมทุกคน standby ให้หมด ต่อยมันฆ่ามัน อย่าให้มันหลุดไปได้ไม่อยากให้ได้จบลง เดี๋ยวนี้โอเค มาสุดท้ายวันพัน มันฮิว มันระเบิดตัวเอง ใช่ มันระเบิดตัวเอง มันระเบิดตัวเอง อืม เศร้าเลยอ่ะ ไอเนโคมัน เนโค เนคอสมา เนโคคอสมา เนคอสมา ใช่ เนคอสมา เนคอสมามันระเบิดตัวแตกไปเลยอ่ะ เอาตัวนี้มา ใช่ อืม เอาใหม่ เอาใหม่ รอบหน้าเอาตัวนี้มาสู้ทันที แต่ท่าแต่อันนี้ ซึ่งท่านี้เป็นท่า special เราเอาของให้โหดให้มันเลยดีกว่า อันนี้ทิ้งลดมาก special special ของใส่ให้ special นี่ แว่นตา damage โหดมากๆ จบ ข้างหน้าไม่มีพลาด ข้างหน้า <laughs> ประสบการณ์ทั้งนั้นเลยเนี่ย พลาดประสบการณ์ทั้งนั้นเลย มันเรียนรู้เรื่อยๆ แต่ไม่อยากพลาดแล้วว่า รอบหน้าได้ไหมสุดท้ายเลย เนคอสมานี่เจอห้าตัว ตามหาไม่เจอสาม เจอสอง หนีไปสอง <laughs> เกิดห้าตัว หาไม่เจอสาม จริง ไปปั๊มวิวแล้วก็ไปหาอาเซอุสดีกว่า บักปิด นี่เดียวตายปะตาย แรงใส่ของมาใหม่แล้ว สเกลเดียวกับนั่นแล้วเนี่ย ความแรงสเกลเดียวกับเมตากอสแล้ว ใส่ของมาใหม่ แรงปะมาดูความแรง แรง อืม เยี่ยม เอาตัวนี้แหละ ตีในคอนมาเท่านั้นเลย มาทีละอย่าง มาถึงช่วงลุ้นระทึกแล้ว ว่ามันจะได้หรือไม่ เฮ้ย หาย ใส่ทีเดียว ถ้าใส่ไม่หมดทีเดียวหาย ก็จริงเปล่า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 ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อขี้โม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 มาก บอกเลยว่าไม่เชื่อ มันต้องที่พิสูจน์ในการที่เราจะเรียกว่า ใส่แผ่นไปอีกแผ่นหนึ่ง ถ้ามันใส่แผ่นได้อีก แสดงว่าเป็นอย่างที่คิด ถ้ามันใส่แผ่นไม่ได้แล้ว แสดงว่าไม่เป็นอย่างที่คิด เออ ไม่เป็นอย่างที่คิด โอเค โอเคขาดอีกแค่สองอัน เหมือนเดิม เหมือนเดิม วูซ่า <laughs> วูซ่า ดีไป ไม่งั้นแล้วก็หนัก มา กล่องนี้สิบแปดอัน ไม่ได้กล่องดิ กระเป๋า สิบแปดอัน โอเค เราหาสิบแปดอัน แล้วไปใส่ จนกว่าจะครบสิบแปดอัน แสดงว่าเราไม่ได้ครบอะไรประมาณนั้น อยู่โลกนั้นต่อไป อืม ไปฟาร์มเวลก่อนดีกว่า เราเปลี่ยนแผนละ ตีการเราออกจากปาร์ตี้ไปเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะเอามาแทน ก็คือ อีเทอร์นาทัส อีเทอร์นาทัสนี่ เกิด swamp เรา mark ไว้อยู่ นี่ไง เกิดช่วง เดียวกับเมตากอสปะ อีเทอร์นาทัส ไหนเมฆเอ้ยไหน ไหนพระอาทิตย์ เกิดช่วงนี้ช่วงกลางวัน อ่าได้เหมือนกัน เกิดช่วงกลางวันได้ เกิดเวลาเดียวกับซาเซียนเลยนี่หว่า ใช่ซาเซียนเวลาเดียวกันถ้าเป็นช่วงบ่ายก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่งเริ่มมาแทรก เราขาดแผ่นไหนอ่ะสองแผ่น ทุกอย่างจบ อันนี้ประตูออกไม่ ไม่มีใครออกจากที่นี่ทั้งนั้นจะอยู่แค่ในนี้ทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครออก ไปทั้งนั้น ทิ้งไปหน้ากากลินเจอร์ ไม่เกี่ยวกันเรามีแล้วเราไม่ใช้ไอ้นี่ก็ไม่เคยเชื่อปะว่าสองชื่อนี้ไม่เคย บางทีมันอาจจะครบก็ได้นะ บางทีมันอาจจะครบเลยก็ได้นะอันเนี้ยไอ้สองชื่อเนี้ย ไม่เคยไม่เคย ไม่เคย จริง ไม่เคย ครบแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้ หาไปก่อนก็ได้นี่คอสมายังไม่เกิดด้วยหาไปก่อนแหละ อืมโอ้โห เกือบหลับ <coughs> หา หาบอลจนเกือบ หาบอลจนเกือบหลับจริงโอเคเรากลับมาได้แล้วเอ่อ ต้องทำอะไรก่อนนะอ๋อใช่ฮิวก่อน <laughs> เกือบหลับ ไหนนี่คอสมาแถวเนี้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ใช่ใช่นี่ไง ครั้งนี้ไม่พลาดจริงครั้งนี้ไม่พลาด เข้ามา พร้อม จะฆ่าแก เกือบหลับจริง <laughs> เอาจะเกือบหลับแบบว่าโอ้ my god ยังหาไม่ได้ยังหาได้ไม่ครบเลยจริงๆ เออตีมันสิใช่ใช่ตีมัน หลับ เกือบหลับ ในที่สุด เฮ้ยมีอะไรให้ตีที แต่เล่นขนาดนี้ไม่เจอบอสเลย ตามโลกเนี้ยเจอบอสน้อยมาก เจอแต่ บอสเผลอๆเกิดพอกับเทพเลย จริงเทพเกิดมาประมาณกี่ตัวล่ะ เจ็ดแปดครั้งได้โลกใบเนี้ย บอสเท่าไหร่เองจะนับได้ฆ่าไปสามรอบ สามสี่รอบประมาณนั้น พอกับเทพเลย โอเค รอบนี้ ไม่พลาดจริงจบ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 ของแท้ Master Ball จบ สักที สักที โอ้ my god นานมาก นานแบบ นานมาก ไม่ใช่นานธรรมดา นานมาก <laughs> แต่ยังไม่จบจากโลกนี้เดี๋ยวยังมีสิ่งที่ต้องหาอีก อาเซอุสอย่าสู้กับฉันได้ไหมอ่ะปล่อยฉันไปเถอะ จริง อย่ามายุ่ง ไปแล้ว โอเค เทพ หลังจากเนี้ย เราเหลือเทพในโลกปกติแล้ว ในนี้เราจับหมดแล้วคอสมอก โตกาเรโอ แล้วก็เนคอสมาใช่เราจับ เหลือแค่เทพธรรมดาบนโลกปกติแล้ว ซึ่งเราต้องวางแผนว่าจะจัดเทพ เอ๊ะ จะจัด จะจับเทพตัวไหนบ้าง ที่เล็งไว้มี อีเทอร์นาทัส เอามาแทนตีกาดที่ว่าไม่ทำแล้ว ไม่ทัน ที่ว่าไม่ทันจริง เปลี่ยนเป็นอีเทอร์นาทัสแทน แล้วก็ซีซาเซียน ใช่สองตัวนั้น ซึ่งซาเซียนกับอีเทอร์นาทัสนี่ตอนเช้าทั้งคู่เลย ก็ดีแล้ว จะได้นอนแล้วตื่นขึ้นมาเจอเลย ซึ่งเราต้องไปหาเทพอีกแปดนาที ฟาร์มเวลที่นี่ก่อนดีกว่า ใช่ ฟาร์มเวลโลกนี้ แล้วก็ไปหาเทพที่โลกนู้น ซาเซียนกับอีเทอร์นาทัส เรามีเทพกี่ตัวแล้ว จริงๆก็มีหลายตัวแต่ว่ารวมร่างไงอ่ะ ต้องใช้ของรวมร่างใช่ไหมเนี่ย ตึ๊บ ตึ๊บ อืม อันนี้มีด้วยตัวเองเช็ค อ่ะ อันนี้ list เช็ค ไว้นี่เลย list เช็ค อันนี้ต้องรวมร่างกับนี่ หรืออันนี้รวมร่างกับนี่ ที่จริงมันรวมร่างสองร่างได้เหมือนกันนะ ถ้าเรามีของ ใช่แต่เรายังไม่มีของไง เพราะฉะนั้นไปก่อน เราทำอะไรไม่ได้ อีเทอร์นาทัสก็จะมาวางตรงนี้ ซาเซียนวางตรงนี้ ก็จะเหลือที่อาซิอุส อาซิอุสก็จะวางตรงนี้ ก็เหลือสองตัว สองตัวถ้ารวมร่างได้ ก็เป็นสองตัวรวมร่างนี้เลยจบเรื่อง จบ เฮ้ย อีเทอร์นาทัส เนโคซ่า อีเทอร์นาทัส อาซิอุส ซาเซียน รวมร่าง แล้วอีกช่องหนึ่ง อีกช่องหนึ่ง มิวทู ไม่ใช่ใช่ มิวทู มิวทู ครบแล้วนี่หว่า เหลืออะไรในโลกปกติ มิวทู ซาเซียน อีเทอร์นาทัส เออ เวลสี่ เยี่ยม เราอยู่โลกนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าบอสที่นู่นจะเกิด เออ ใช่ เทพที่นู่นจะเกิด เออ เราไปนู่นเลยก็ได้นะ เดี๋ยวพลาด อืม เราเก็บของเก็บของจัดนู่นจัดนี่สักหน่อยดีกว่า แล้วก็ไปเลย ไป เอ เอฟ เค ที่นู่นสักพักหนึ่ง อืม จะได้ดูด้วยว่าเช้ากลางวันยังไง อีเทอร์นาทัสจงปรากฏตัวขึ้นมาตอนเช้า อีเทอร์นาทัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามที เหลือๆ โอเค เตรียมเทพสำหรับจับเลย ไม่เกิด เศร้า ไม่เกิดจริง งั้นก็ไปโลกนู้นก่อน อืม อีกห้านาทีบอส ไม่ใช่บอส เทพเกิด เราฟาร์มมานานมาก เรากลับไปรอเทพ อีเทอร์นาทัสดีกว่าใช่ อืม สี่นาที รอ อีเทอร์นาทัส จะได้จับแก ให้มันจบสิ้นสักที ชึบชึบ ต่อไปจะได้เป็นซาเซียน และตาของมิวสักที มิวนะ มิวกับอาซิอุสน่าจะเป็นตัวแบบล็อตสุดท้ายเลย ล็อตท้ายๆเลย จริง มิวกับอาซิอุสเนี่ย ล็อตท้ายเลย มิวอะ มิวเอ็กอะ ก็เผื่อไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ที่ดวง ถ้ามิวก็ไอเมกาเอ็กเกิดก็ X หรือ Y ก็ได้ ตอนนี้ไม่เลือกแล้ว <laughs> ไม่เลือกจริง ว่ามันแบบ ประจนตัวจริงๆ จริงๆอยากได้ X Mega X Mewtwo อะ standby ทุกอย่าง ผลที่ออกมานั้นก็คือ คือ คือไม่เกิด แต่ที่เดา <laughs> เกิดที่จริง ผลที่ออกคือ อ้าว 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 ไม่เกิด โอเค ไม่เกิด ถ้าไม่เกิด ทำไงได้เหรอ ฟาร์มอาซิอุส รอ <laughs> ฟาร์มอาซิอุสรอจริง นี่ หลังจากที่ใส่แผ่นไปอ่ะ เนี่ย จะพูดว่า เออเหลืออีกสองแผ่น ไม่รู้ว่าเคยใส่แผ่นไปก่อนหน้านั้นหรือยัง แต่ที่รู้อ่ะเหลืออีกสองแผ่น เอาเราเอาให้ครบดีกว่า อีกสองแผ่นก็ไปเปิดตัวอาซิอุสกัน จะได้แบบ นั่นแหละ ครบๆไปเลย แต่เก็บแบบ เก็บไปเกลี้ยงแล้วเนี่ยโลกไปเนี่ย เนี่ยดูสิ ไบโอมเนี่ย ส่วนไอ้ลูกนั้นหลงเหลือ ถ้าหลงเหลือแบบเดียวๆเงี้ย แสดงว่ามัน อยู่ในแบบอยู่ในเนี้ย เราจะไม่ขุดลงไป ช่างมัน แต่เก็บไปเกลี้ยงมากเนี่ย แต่เอาจริงๆตอนเนี้ย จากที่แบบนั่งซึมที่แบบว่าเทพที่เนี่ยเกิดประมาณแบบเจ็ดแปดตัว แล้วก็คือหลุดรอดไปหลายตัวมากอะ หายซึมเลยตอนเนี้ยเพราะว่าทำให้เรารู้ว่าถึงจะหลุดเทพไปขนาดนั้นอะ แม้แต่อาเซอุสอะ ก็ยังชิ้นส่วนไม่ครบตอนเนี้ย จริง สุดท้ายก็ต้องอยู่บนโลกนี้ต่อไป ถ้าจะเอาอาเซอุส ที่จริงเทพที่ที่โลกนี้จับหมดแล้วนะ คือที่หายอยู่ตอนนี้คืออาเซอุส <laughs> คือที่หลุดไปหลายตัวก็ไม่ได้แบบซึมละ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็มีค่าเท่ากัน แล้วก็อยู่ในโลกนี้ต่อไป <laughs> อาเซอุสต่อไป เอ๊ะ ผมว่าครบแล้ว ผมว่าครบแล้ว เพราะว่ามีตั้งสองอย่างอะที่แบบว่าไม่เคยเห็นแผ่นมาก่อนอะลองมาดูได้ปะ เนี่ย ผมว่าครบแล้ว เนี่ยไอ้แผ่นสองอย่างเนี่ย สองแผ่นเนี่ยสามแผ่นเนี่ย สี่แผ่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย คิดว่าไปดูเลยดีกว่า ไปไปอุ้ย แต่จะว่าไป เรากลับโลกเดิมไม่ได้ดีกว่า นั่นโลกอะไรอะ ไม่รู้นะ นี่โลกอะไร ออกโลกเดิมได้ปะ โอเคเยี่ยมมาก กลับโลกเดิมได้ละ มีที่ไหนใกล้ๆมั้งอะ ที่นั่นไง jungle ใช่ ไป warp ที่นู่นแล้วกัน มีอาหารไหมเออ จริงด้วย เรารู้ที่นี่หน่อยดีกว่า ที่นี่น่าจะมีอาหารสำหรับเรา นี่ไงอาหารใช่ เรา warp จากที่นี่ไปเลยก็ได้ อาเซอุส เอาล่ะ มาลองดูกันดีกว่าว่าเราเราขายกี่ชิ้น แล้วเรามีครบหรือยัง ทั้งหมด สิบแปด อันใช่ไหม น่าจะมีแล้วนะ ขอใส่อีกสองอันใช่ไหม สองอันแล้วก็บรรลุธรรมแล้ว มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นี่ไง ครบแล้ว ครบแล้วเหรอครบแล้วใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอาเซ อาเซอุสมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเอฟเฟกต์ เกิดไหนเกิดยังแต่ที่ดูมามันจะให้ไปอีกที่หนึ่งซึ่งนี่อาจจะเป็นกุญแจเท่านั้น จงเกิดออกมาอาเซอุส ในที่สุด ไหน ไหนอุด อุดอุด โอ้เข้าใจ แล้วไหนคือสถานที่ที่ อ่ามันมีใบหรืออะไรทุกอย่างไหมอืม คำถามคือ คำถามคืออะไรรู้ไหม ที่ไหนที่อัญเชิญอาเซอุสอะ เอ่อเอ่อที่อัญเชิญอาเซอุสเหรอเราใช้เข็มทิศนั้นช่วยได้ปะไม่นึงนะอัญเชิญอัญเชิญอาเซอุส ทุบได้ไหมอะหมดประโยชน์แล้วอยากทุบตกแต่งอะไม่ได้อืมไม่เป็นไรเราไปหาที่อัญเชิญอาเซอุสดีกว่าซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ที่ไหนอะแต่ก็เอาเป็นว่าไปหาที่อัญเชิญอาเซอุสแล้วกัน